หมี่ยำเชียงใหม่ ไม่ต้องหวานมากนะคะ
ปิดรั่วเป็นวงเล็บนะ ตามใจที่
หมี่ยำหมี่ยำ หมี่ยำหมี่ยำรสเด็ด
ไปเดี๋ยวป้าน้อยมา ไปใกล้ๆ
ใส่ถั่วงอกอีกหน่อยก็ได้
ป้าน้อยอ่ะเอาแหน่
<laughs> ชอบกินผัก
ครับ
ทั้งหมดคลุกหรือว่าแยกนะคะ
นี่ยังไม่ได้ลองจำ
คลุกไปเลยค่ะ เดี๋ยวก็ไปกิน <laughs> ต้องไปคลุกอีก
ใส่กล่องปิดฝานะคะ
ค่ะใส่กล่องก็ได้
ที่ผงวันนี้บ่มี เจ้าวันนี้มี
เดี๋ยวมันออก
เจ้าต้องลุงเพชรค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นชีสก็สาวครีมเนี่ยจะเพชรน้อยค่ะซอสมันจะน้อยเขาเพิ่มชีสไป
ติดลมไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะแต่ถ้าบทเพชรก็จะมีเนี่ยค่ะ
สวัสดีเจ้ายำเชียงใหม่เจ้าสั่งได้เลยค่ะ
เอากระเทียมของมัน ได้ค่ะลูกค้าวางเลยค่ะเดี๋ยว
มีแบบไม่เผ็ดนะคะ
มีค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าเจ้า
จ้า
เอาแบบไม่เผ็ด
ไม่ผิดเลยนะคะ
ถ้วยหนึ่งแล้วก็เผ็ดถ้วยหนึ่ง
ค่ะน้ำส้มไหมคะมีเนื้อส้มทุกขวดเจ้า อันนี้ทำแบบปกติกันนะคะ
อยากอันนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวทำไม่เผ็ด มีเนื้อ
หมี่ยำเชียงใหม่นะคะ ซื้อมาจากถนนคนเดินนะคะ ยังไม่เคยชิมนะ เดี๋ยวจะชิมดูนะคะ หมี่ยำเชียงใหม่ รสชาติจะเป็นยังไง
มาชิมหมี่ยำเชียงใหม่นะคะทุกคน ยังไม่เคยกินนะคะ ชิมดูนะคะ ก็ซื้อมาจากถนนคนเดินแล้ว ก็ทำคลิปวิธีทำให้ดูแล้วนะคะแล้วก็มาชิมดูนะคะว่า ก็กินได้นะคะทุกคน ก็อร่อยนะคะ ใส่ถั่วงอกด้วย ร้อนแสง แสงพระอาทิตย์เข้าไป อร่อยนะคะทุกคนแซ่บๆนะคะ ก็ใส่ถ้วยแบบนี้มาให้40 บาท สุดมากเลยนะ มันแสงมันโดน นะคะ กินหมี่ยำกันนะคะทุกคน หมี่ยำหมี่ยำ หมี่ยำเชียงใหม่นะคะ หมี่ยำเชียงใหม่นะคะ ใส่อะไรด้วยเนาะใส่แคบหมู เดี๋ยว ใส่หมูลวกนะคะทุกคน เยอะมากนะคะทุกคน40 บาท กินไม่หมด